สวัสดีครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับ ครับ ก็ออเดอร์นะครับ จากคุณแม่มณีจันทร์นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ครับแม่จ๋า นะครับ ตอนนี้เตรียมนะฮะเตา นะครับ นี่เตาปิ้งครับ เตาปิ้ง นะครับ ร้านเจ้านายนะครับ ร้านเจ้านายนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ปิ้งนะครับแม่ยังไม่ได้ปิ้งเลยครับ เดี๋ยวปิ้งนะครับออเดอร์ห้าร้อยคะแนนนะครับ จากคุณแม่เนาะนะครับ ก็ น้ำจิ้มทำเองนะครับเนี่ยน้ำจิ้ม อร่อยมากเลยอ่ะ เขาบอกนะฮะ <laughs> น้ำจิ้มเนี่ยขอบอกแล้วว่าอร่อยเองนะครับ เราปรุงเองทำเองนะครับ สูตรเองนะครับ นี่นะฮะทำสดๆเลยครับวันนี้นะครับ ผม ก็หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ของเจ้าอ้วนนะครับพังแป๋วนะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แล้วก็ แม่ค้า ขายอ้อยอีกหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ก็หกท่าน ท่านละสิบไม้นะครับ ผมนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวลงเตาให้นะครับ ร้อนๆเลยครับแม่จ๋าร้อนๆเลยครับ ผม ร้อนๆเลย นะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ร้านก็จะอยู่ริมทางเลยครับ ร้านอยู่ริมทางนะฮะตั้งอยู่ริมทาง รถสัญจรไปมาก็ นะเห็นร้านก็ นะครับ ร้านจะอยู่ริมทางนี่แหละครับติดทางติดทางดำเลยครับ ร้านติดทางดำนะครับ เอากำลังลงเตานะฮะกำลังปิ้งนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราไปส่งให้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ไปส่งให้นะครับ ครับตอนนี้สีแดงลงก่อนนะครับ สีแดง
ค่ะ
สีแดงครับ
สีอื่นยังไม่ได้
สีอื่นยังไม่ได้ครับเอาสีแดงก่อนนะครับผม
เอาสีแดงล่อไฟก่อนแป๊บนึง
สีแดง
มันมีแค่วันเดียวไม่ใช่บอ
อะไรเอ่ย น้ำจิ้มอร่อยนะครับน้ำจิ้มอร่อยนะครับนี่ น้ำจิ้มนี่ การันตีความอร่อยเลยครับน้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยนะครับ ต้องโฆษณาของตัวเองครับ
ผ่านละวันนี้
โฆษณาของตัวเองนะครับ <laughs> อร่อยไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยก่อนนะครับผมแต่อร่อยจริงๆนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงก่อนนะครับเราจะปิ้งสีแดงก่อนนะครับ สีแดงก่อน แล้วก็อยู่ติดทางดำเลยครับผม ซ้ายขวาทางนะ นี่ สัญจรไปมาครับก็จะเปิด สี่โมง สามโมงครึ่งนะครับจนถึงประมาณหกโมงนะครับ พ่อควานบุญดามาแล้วเดินมาเลยครับวันนี้เดินเลย
เดินเลย
วันนี้เดินออกกำลังกายรถไปซ่อมวันนี้รถซ่อม รถไปซ่อมนะ วันนี้ได้แล้วกี่ไม้ครับ
สามได้แต่สีแดง
สีแดงก่อนนะครับสีแดงก่อนนะครับ
ถ้าเอาหลายๆสีรอแป๊บนึง
สีแดงแล้วมีเนื้อนะครับมีเนื้อหมูนี้อันนี้อันนี้เป็นไส้กรอกไก่นะ
มีเนื้อมีหมู อะไร มาเยอะ
เนี่ยเด็กนักเรียนเลิกเรียน
เอาเอาสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับอืม
แม่แม่ไปด้วย เอาไปเลยลูกนี่ไป
เอารถเข็นไปด้วยลูก ไปแล้ว เลิกจากเรียนเดี๋ยวมาช่วยแม่ขายด้วย อืม
ไปสี
อืม
ใส่ สีอื่นลงก่อนแป๊บนึง
ร้อนๆเลยครับผมเราจะ
แยกแล้ว
ให้ลูกค้าแบบร้อนๆเลยนะ ลองร้อนๆ ตอนนี้ ลูกค้าลูกค้าท่านแรกมาแล้วครับ ก็จะมี มีขาประจำบ้างขาจรบ้างนะครับเขาติดใจ น้ำจิ้มนะติดใจน้ำจิ้ม โดยเฉพาะขาประจำเขาจะรู้เลยดู อยู่แต่ละหมู่บ้านนะถ้าเคยกินแล้วก็ต้องมาเรื่อยๆนะครับผมติดใจน้ำจิ้มนะ ผมบอกแล้วว่าน้ำจิ้มอร่อยครับท่านแรกครับลูกค้าท่านแรก
ค่ะได้แต่สีแดงนะคะ
แต่สีแดงร้อนๆเลยครับผม
ไม่ได้เลยไฟมันยัง
สี่สิบบาท
หนึ่งนะคะ
ร้อนๆเลย
ร้อนเลยร้อนเลย
มีแต่สีแดงครับ
สีแดง
กำลังลงสีแดงไฟมันยังร้อนอยู่ไฟมันยังแรงอยู่
เอาสีพวกเนื้อพวกอะไรลงไม่ได้มันไหม้อะ
สีเนื้อยังไม่ได้ครับ
ราดเลยนะคะ ราดเลย
ครับลูกค้าท่านแรกเลยครับอุดหนุนท่านแรกเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าก็ ท่านแรกเปิดงานแชมป์ไม่เอาเลยแชมป์ เออไม่ใช่แชมป์ รถแชมป์อยู่ฮะแต่ไม่ใช่แชมป์ครับ ครับลูกค้าท่านแรกมาแล้วมาแล้วครับสี่สิบคะแนนสี่สิบบาทนะ
ถ้าดูมาสีกระสา
วิ่งต่อฮะ
เลือแต่สีแดงแยกออกไม่ได้ว่าใครเอาเท่าไหร่
วิ่งสีแดง อ่ะก็ของพังแป๋ว ของปังแป๋วทองคำทองแท่งหนึ่งร้อยคะแนน หนึ่งร้อยคะแนน นี่ถังนะ อันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อหมูกับเนื้อเนื้อวัวนะฮะสีสีขาวนี่เป็นหมูฮะเอ็นหมู เอ็นหมูกับเอ็นเนื้อนะฮะ อ่าตอนนี้ก็เอ็นน่าจะลงได้แล้วนะครับผม
สมกันคน
ต้องดูไฟนะครับไฟพอดีนะครับ บางวันก็ไหม้ครับ บางวันก็ไหม้ แต่ไหม้น้อยนะครับเพราะว่าเรา ประสบการณ์ สิบกว่าปีครับ สิบกว่าปีในการขายนะฮะ บางวันถ้าเพลอๆหน่อยก็ไหม้นะครับต้อง ต้องปรับอุณหภูมินะฮะเตาให้เรียบร้อยนะ ว่าอุณหภูมิ ประมาณนี้ความร้อนประมาณนี้เราลง อ่าลูกชิ้นตัวไหนก่อนนะครับ มันจะได้พองได้สวยนะ
อะไรน้องโชว์
ลูกลูกค้าคนที่สองมาแล้วครับ
เอาสีแดงเยอะๆ
เอาสีแดงเยอะๆอะไรถือตังมา
สามสิบบาท
สามสิบบาทสีแดง
อ่าอ่าอ่ารอรอรออยู่ตรงนั้นแหละแป๊บนึง
อ่ารอตรงนี้แล้วลูกแป๊บหนึ่ง
ทำไมถึงถ่ายอ่ะ
เอาโชว์ไม่ได้ไปโรงเรียนเดี๋ยววันนี้
ไป
ไปเหรอ
นี่ไงกับคิดถึง
พี่โชว์พี่โชว์เอาน้ำจิ้มไหม
เหรอ โชว์น้ำจิ้มหรือเปล่าลูก
เอาไหม
เอา
แยกหรือว่าราด
ลากหมู
น่าเลยนะ
ของใคร
ของแม่
ของแม่นะ
น้องแม่
สามสิบบาท
สามสิบบาท
น้องมึง ใช้มังแยกเดิมนอนในรอบมีใครบ้าง
โอเค
อาสีแดงบน
ครับตอนนี้เราเซต แต่ละชุดให้แล้วนะครับอันนี้เป็นชุดของพังแป๋วนะครับพังแป๋วแล้วก็ของแม่ค้าขาย ขายอ้อยนะครับแม่ค้าขายอ้อยนะครับเราจะส่งก่อนนะครับเมจ๋า แล้วก็นี่ก็เป็นของเจ้าหน้าที่ครับตอนนี้ได้สามชุดแล้วนะครับเหลืออีกสามชุดนะครับ เหลืออีกสามชุดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปส่ง ไปส่งก่อนให้ลูกชายไปส่งก่อนนะ อ่ะ เอาไปส่งสองชุดก่อนนะครับตอนนี้ อ่ะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอานั่นเองไปลูกไป เดี๋ยวไปส่งก่อนนะครับ เอาให้ยายโมหนึ่งมวยกำยุ่ง ทางผ่านตรงนั้นอ่า
ของใครนะ
กองยายโม นู่นนู่นนู่น
จ้า จ้า
จ้าเดี๋ยว ตอนนี้เราจะไปส่งแล้วนะครับ ส่งแล้วนะครับส่งสามชุดก่อนนะครับของ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่หนึ่งท่าน ไป let's go โอ้สตาร์ทรถไม่ติดแล้ว
เจ็บอยู่ มันน้ำมันไป
เออ รถมันสตาร์ทยากอยู่ เนาะ เออ
เรื่อย ไอ้ติดแล้วอะไรดับจีเลย
เออ รถดับ
ติดปุ๊บดับ
อ่ะสตาร์ทใหม่ ตอนนี้ส่งแล้วครับผม ส่งแล้วนะครับ ส่งแม่ค้าขายอ้อยแล้วก็พังแป๋ว แล้วก็ณเดชน์ก่อนนะครับ ที่ไปข้างๆก่อนครับ ไป
ร้อยใคร
ไปไปบ้านช้างแฝด Let's go let's go let's go ไป ตอนนี้เราจะไป พังแป๋วก่อนนะครับ
ไม่ได้บอก
อ่าเรียกว่า โอ้ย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 
ไปไปทางนั้นก็ได้
จะไปทางไหนล่ะลูกมันจะไปไหน
ทางไหน เล่นแล้วก็ออกไปทาง
มันไปไม่ได้ก็ถอยมาโอ้ จะไปไหนเนี่ยจะพาจะพาไปไหนนี่ เออจะขับรถไปไหน แค่นี้ก็ หลงทาง แต่เลี้ยวรถก็ไม่ไม่ดูซ้ายดูขวาด้วยนะมาถึงนี้ อ่า แรกครับที่จะส่งครับ แรกนะครับแม่ค้าขายอ้อยนะครับ จอด ได้แล้วจ้า ฮะ ไอ้ก็บันทึก วังนอนนะ
ไม่แม่หมายถึงว่าเมื่อกี้ให้เข้าดูเขานึกว่าแต่มันยังยังไลฟ์อยู่
แม่รับ สวัสดีไอ้นี่ใจคน
จ้าแม่นภาจารย์
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยนะจ๊ะ
ไม้ไม้ละห้าคะแนน
ไม้ละห้าคะแนนจ้ะ
หมูห้าคะแนนค่ะคุณแม่คะ
ครับใช่ไหมดูก่อน
ไม้ไม้ละห้าคะแนน
จ้า
นี่ค่ะ
โอเคห้าคะแนน
ห้าคะแนนหนูกินจนอิ่มเลยค่ะแม่คะ
ครับผม จ้าขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่นะครับที่มอบ
ทำอ้อยอยู่ค่ะ
เออ <laughs> กำลังทำอ้อยอยู่เลยครับ
ใจเบิดเลยกำลัง
เอาในคลิป
จะพอจาน
คลิป จ้ะ ไปต่อครับกลับบ้านทองคำทองแท่งครับผม อ่าให้ให้นะให้นาเดชน์ก่อน ไปรอพ่ออยู่ คุณแม่มณีจ้า คุณแม่มณีจันจ้า สิบไม้ครับ
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับคุณแม่ครับผมขอบคุณครับเราร่ำรวยนะครับผม
ครับ โอเคครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปก็ ทองคำทองแท่งต่อ <laughs> จ้า ทองคำทองแท่งครับ อีกประมาณห้าร้อยเมตรครับไป เดี๋ยวกลับมาส่งเฮียหมูครับเฮียหมูอยู่นี่ครับตัดหญ้าอยู่นะ เดี๋ยวกลับมาส่งเฮียหมูนะ เฮียหมูน่าจะให้ลูกชายมาส่งให้ ไป ไปบ้านทองคำทองแท่งครับไปบ้านทองแท่งครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับเย็นสบายครับ นี่ โอ้ควาย สวยงาม ไปเนี่ย อ่า เลี้ยวขวาลูก
ไม่บอก
เลี้ยวขวาตรงนี้ ถึงแล้วถึงแล้วรับตรงนี้เลย พ่ออยู่ตรงนี้พ่อควานอยู่ตรงนี้พอดี รับตรงนี้เลยครับผม รับของด้วยรับอ่ะส่งส่งของครับผม
แป๊บนึงครับ
โอ้ยังโอนสตังค์อยู่ โอนตังค์
นี่ครับ อันดามันเข้าแล้วครับ
โอเค ครับ รับของอย่างเป็นทางการโอ้โหดูครับลูกชิ้นเป็นลังเลย อ่าลูกชิ้นนะครับ
ตั้งเลยครับผม
ครับผมได้อะไรเนี่ยสั่งอะไรมา
ตู้เชื่อมครับตู้เชื่อม
โอ้ตู้เชื่อมเท่าไหร่เท่าไหร่
สี่พันสาม
ฮะ
สี่พันสาม
สี่พันสามโอ้ โอเคอยู่เดี๋ยวลองเปิดดูลองลอง
ขอบคุณครับ
test ดูดูครับใส่ให้ควานอ้วนแล้วนะครับผมควานเจ้าอ้วนแล้วนะครับทองคำทองแท่งครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับบังหมดแล้วครับบังทัศนียภาพหมดแล้วครับ นี่ครับควาน
ขอบคุณครับผม
ครับผมนี่
ไม่มา
แล้วอ้วนอยู่นู่นครับผมทองคำทองแท่งอยู่นู่นนะครับนี่นู่นนะไปแล้วนะสั่งของด้วย <laughs> ได้ลูกชิ้นด้วยอ่ะครับครับผมครับ ครับผมขอบคุณคุณแม่มณีจันทร์นะครับผมขอบคุณนะครับคุณแม่ที่ อ่าไว้วางใจครับกับร้านเจ้านายครับร้านลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มแซ่บครับผม นี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปส่งต่อครับเจ้าหน้าที่ของเราอีกสี่ห้าท่านครับ นี่ครับต่อไปส่งล็อตที่สองนะครับผม ส่งล็อตที่สอง อ่าล็อตที่สองก็จะเป็นเฮียหมู แล้วก็ พงนะ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าไปส่งให้ลุงหมูก่อน เมื่อกี้ได้ลุงหมูตัดหญ้าระวังรถด้วย อ่าครับ ก็มี ลุงหมูนะฮะเฮียหมูนะครับเฮียหมูแล้วก็แชมป์แชมป์เดี๋ยวมาเอาเอาที่นี่นะครับผม แล้วก็มีพง โอเคนะครับจัดเซตไว้เรียบร้อยแล้วครับคุณแม่จ๋า <laughs> สวัสดีครับลูกค้าที่รัก
จ้าสวัสดีค่ะ
และเคารพ <laughs> นะคะลูกค้ายิ้มหวานมากเลย อ่านะครับขอบคุณสำหรับออเดอร์นะครับ
สี่สิบเนาะหนึ่งสามสอง
ที่มอบให้กับ
โอ้สามสิบ
เจ้าหน้าที่แม่ค้า
ค่ะ
อ้อยนะครับแล้วก็
ค่ะ ห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็
สิบยี่สิบสามสิบ
แล้วก็ใครอ่ะ
สี่สิบ
<laughs> เอาแค่นี้นะครับผมมีเจ้าหน้าที่มี
ห้า
อ่าแล้วก็พังแป๋วด้วยนะครับน้องทองคำทองแท่งนะครับผม
อ่ะ โอเคครบแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ อ่านะขอบขอบคุณขอบคุณคุณแม่มณีจันทร์นะครับอ่าขอบคุณด้วยครับนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มณีจันทร์นะครับที่ อ่าได้ มอบของอร่อยนะครับ ให้กับ เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ ทางแป๋วนะกรทองคำทองแท่งนะครับ แล้วก็แม่ค้าเราได้ทาน ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นร้อนๆนะครับ จากร้านเจ้านายนะครับ ขอบคุณนะครับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณคุณแม่มณีจันทร์นะครับ ที่อุดหนุน นะครับ อุดหนุน อ่า ลูกชิ้นร้านเจ้านายนะครับ ผมครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่ อ่าคอยสนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับมาโดยตลอดนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ นะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอา อ่ะสวัสดีครับพี่โตสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครั บ
สีเหลืองหกสิบแล้วลูก